ตู้อะไรอ่ะ ว้าว สวยมาก จะมีที่นั่งไหมเพื่อนๆดูนะคะ เมื่อฤดูร้อนเข้ามาเยือนนะคะ ผู้คนก็ต่างออกมาจากบ้าน <laughs> โอ้ รถอะไรรถไถรถไถ มาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ <sighs> วันนี้ สดชื่นมาเดินต่างเมืองนะคะเพื่อนๆ เราจะไปซื้อที่ ไปที่ที่เขาขายตั๋วนะคะ ดูซิบรรยากาศร่มรื่นไหม มาครั้งที่แล้วต้นไม้ยังไม่สูงขนาดนี้นะ เรามาถึงที่ขายตั๋วแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่นะตอนนี้ นี่ค่ะ ก็จะมีแผนที่ให้เราดู ว่าอยู่ตรงไหน ตรงไหนบ้างนะคะ ว้าพร้อมเป้ เดินรุยนะคะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ ลองดู มีดอกไม้ด้วย นี่กันเพื่อน ดูด้วยความเก่า เก่าแล้วก็เก่า เราจะไปดู สวนผีเสื้อนะคะ นี่ นี่ค่ะ เข้าไปดูสวนผีเสื้อกันค่ะ สวนผีเสื้อนะคะ นี่ค่ะ มีไหม มีผีเสื้อไหม อ่า มีค่ะ ผีเสื้อ ได้เลิกกลางร่มแล้วค่ะ แดดร้อนมากเลย นี่อะไรไหมสวนผีเสื้อ ถ้าเรา หมุนตัวเร็วอ่ะ เราจะไม่ได้ถ่ายเขา นี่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  นี่สวนผีเสื้อ ต้องใจเย็นๆนะคะ นี่คือ ไม้ดอกไม้ประดับที่เขาปลูกสำหรับผีเสื้อโดยตรงเลยค่ะ ประมาณนี้ เราจะเริ่มเจอแล้วนะคะ
Papa,
นี่ โหดีมากเลยเอาร่มมาด้วย <laughs> เราเดินทะลุทางนี้ก็ได้นะแต่ว่า เดินขึ้นไปก่อน แอปเปิลก็โอ้ไม่มีลูกแล้วค่ะ นี่
Sechzig.
ฮะ โอ้อายุนี่
achtzehnhundertachtundsechzig.
ตั้งแต่หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
hundertfünfzig.
ถึงหกสิบแปดเพื่อนๆ กี่ปีอะ คำนวณก่อนมีเครื่องคิดเลขคำนวณนะคะนี่ บ้านเก่ามาก สมัยก่อนนะมีคนอยู่นะคะนี่ ถ้าเป็นสมัยก่อนตั้งแต่หนึ่งพัน แปดร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็คือถือว่ามีฐานะมาก เป็นบ้านเศรษฐีเลยอ่ะ นี่ค่ะ โหร้อนจริงๆนะวันนี้ ร้อนอ่ะนี่ก็บ้านแบบโบราณ คิดว่าบ้านทุกหลังตั้งแต่หนึ่งปีหนึ่งพันแปดร้อย มาป่านะ แกะสลักด้วยไม้สวยดี โอเคมีเดินต่อนะคะ คุณชายเร่งเดินละ นี่ ก็จะเดินระเลาะ ตรงตีนตีนเขาไปนะคะก็จะมีหมู่บ้านเรื่อยๆบริเวณนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านโบราณหมดเลยนะคะ ดูสิมีอะไร ธรรมชาติสดชื่นมากเพราะว่าหมู่บ้าน โบราณตรงเนี้ยมันอยู่ อ่าอยู่ตีนเขาเลย มันก็จะมีต้นไม้เยอะแล้วลมธรรมชาติอ่ะ มันก็ทำให้เราไม่ร้อนมากในช่วงหน้าร้อนนะคะแต่เวลาหน้าหนาวนี่น่าจะหนาวสุดๆอ่ะเพราะว่ามันอยู่ ตีนเขาเลยค่ะถ้าหิมะตกก็คือหนาวนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่เขาเลี้ยงงัวนะ ปกติถ้าสามานะเขาจะมีงัวเต็มเลย แต่วันนี้ไม่เห็น ระยะทางที่เราเดินอ่ะเขาก็จะมีป้ายบอกว่า พันไม้ชนิดไหนตรงไหนเป็นที่ไหนเขาก็จะมีบอกไงเป็นสัญลักษณ์นะ เรียนรู้สำหรับเด็กๆนะคะหลังนี้จะอยู่ข้างล่างพอดี ว้าว ไม่กล้าเข้าไป What is that? คืออะไร อ๋อ อะไรอ่ะ อ๋อ ชี้ให้ดูไอ้เราก็รู้ไม่รู้ว่านี่คือบ้านนะคะ สมัยโบราณ บ้านหลังนี้ค่ะ แต่ตอนนี้เขาบางส่วนมันน่าจะสึกหรอแล้วเขาก็ อ่ามาซ่อมแซมให้เหมือน เก่ามากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนาะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องอะไร อ๋อ เครื่องวิทน้ำ ได้ยินเสียง กบเรียก Have fish out สวาน fish กุ๊กมา มีปลาด้วยโอ้ อันนี้คือต้นกกนะคะเพื่อนๆต้นกกโหบรรยากาศสุดยอด มาแช่มมา มาแล้วต้องกางร่มละทีนี้ร้อนมากเลย เออ วันนี้แปลกไม่มีคนเดินมาเมื่อกี้ยังมีคนซื้อตั๋วอยู่เลยนะ ทำไมไม่มีคนเดินตามฉันมาเลยอะ กางร่มก่อน ร้อนอะ ตรงนี้สวยนะคะ ร้อนสมใจอยากจริงๆ อ่า มีแพะด้วย ว้าว สวยมาก ธรรมชาติแบบนี้นะเพื่อนๆร้อนค่ะร้อนมาก <laughs> ชอบมากเลย ชวนไปดูข้างใน ไม่ไหวแล้วอันนี้ก็คือ ไม่มีคนอยู่นะเพื่อนๆ แต่เขาก็เปิดให้คนเข้าไปดูดูได้นะคะ เรารู้สึกว่ามันจะร้อนมาก อันนี้ก็คือถังเบียร์นะคะเพื่อนๆ สมัยก่อนเขาก็ ทำ ถังเบียร์อย่างนี้เนาะ นี่ ให้ดูรถโบราณ จักรยานด้วย อันนี้น่าจะเป็นเครื่องสีข้าวป่ะ เครื่องสีข้าวไหม ไม่แน่ใจ โอ้มีตุ๊กตาของเด็กเล่น นี่ค่ะ ของเด็กเล่นนะคะ ว้าว นี่ อันนี้จะเป็นถ้วยกาแฟถ้วยน้ำชาสมัยก่อนนะคะ เป็นโต้โบราณนะคะ สมัยก่อนเนาะ ตรงนี้จะเป็น โอ้ อันนี้จะเป็น ตุ๊กตาโบราณค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ นี่ค่ะจะเป็นตุ๊กตาหมดเลย ว้าว นี่โอ้โอ้โอ้ เนี่ยจ้ะรูปร่างเหมือนตู้ไปรษณีย์เลยนะคะ <laughs> อ่า นี่ ตุ๊กตาโบราณนะคะ สมัยก่อนเขาก็จะเล่นตุ๊กตากันแบบนี้เนาะ เป็นของ เก็บ อันนี้อะไร คุมาคายนะ บุหรี่สมัยก่อนนะคะ ของเก่าสมัยก่อนโอ้ สมัยก่อนเขาเล่นแบบนี้กันเนาะ อ่าสุดละ สุดแค่นี้ สำหรับเด็กๆเล่นเป็นห้องเป็นอะไรกันนะ เดินค่ะเดิน อ้าวยังมีอีกหลังหนึ่ง ดูไหวไหมนี่ นี่หลังนี้ก็สวยละ ให้โชว์ดอกไม้กัน ตอนนี้ก็จะเป็นโพสต์นะคะสมัยก่อนก็คือ อ่า ตู้ไปรษณีย์สถานที่ ไปรษณีย์นั่นเองเออ อะไรนี่ชวนเข้ามาอีกอะ อันนี้เป็นตู้โทรศัพท์เพื่อนๆ สมัยก่อน ตู้โทรศัพท์นะคะ นี่ตรงหน้าต่างที่สาเดินมาเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นของสะสมนะคะ นี่ก็จะเป็นของสมัยก่อนนะคะ
Ja, guckst das Gleiche.
มาเที่ยวอ่านี่ จำลองสถานีรถไฟสมัยก่อนนะเพื่อนๆ นี่จะเป็นพวก มีจักรยานเด็ก ของเล่นเด็กสมัยก่อน เนี่ย นี่ก็จะมา อันนี้คืออะไร ตู้อะไรอ่ะ คืองง ไปะเราเข้าไปดูข้างในกัน ข้างในจะเป็น อ่า ไปรษณีย์นะคะ สถานที่ไปรษณีย์ นี่ค่ะ สมัยก่อน อืม ที่ทำงานสมัยก่อนนะ
Haircut.
อ๋อ
one hundred years ago.
อ๋อ ร้านตัดผมสมัยก่อน เออ โบราณจริงๆ นาฬิกาใช้ไม่ได้นะ นี่ค่ะ โชว์นาฬิกา เออ นาฬิการุ่นก่อนหน่อย อ่ะ รุ่นนี้สวย โบราณนะคะ ของโบราณ ของสะสมนะคะเพื่อนๆ นี่คืออะไร เครื่องมืออะไรสักอย่าง สาก็ไม่ไม่ไม่มีความรู้ อุปกรณ์อะไรเนาะนี่ อ๋อ นี่ตู้เย็น สฟานคู่ชล่างเอาเด้อ
Nein.
วัดดีจัดย่า
Herd. Herd. For cooking.
อ๋อ อะไร สมัยก่อน
Herd.
เออ มีวิทยุด้วย วิทยุแบบโบราณค่ะเพื่อนๆ โอ้ นี่โบราณจริง
Der Backofen.
ป้าก่อน เครื่องอบ เครื่องอบ เออ เราก็เหมือนตู้เย็นเนาะ นี่นี่สปานคู่มา นี่อ่าง อ่างล้าง <laughs> ก๊อกโบราณนะคะ
Waschbecken.
<laughs> ก๊อกรุ่นโบราณ อ่า นี่นี่เขามีเตาผิงค่ะ สมัยก่อนนี่จะเป็นเตาผิงที่เวลาฤดูหนาวเนาะ ก็จะมีฟืน มีเตาผิงตรงนี้ อ่า อันนี้เซปานโมเมนต์ อันนี้คือเตาแก๊สเหรอ สมัยก่อนนะเพื่อนๆ เครื่องปรุงอาหารนะคะ นี่จะเป็นตู้กับข้าวสมัยโบราณนะคะ
Again.
อ๋อ โอเค นี่มาดู บ้านเก่า มัน มันผุมันพังตั้งแต่ปีพันหนึ่งพันแปดร้อยกว่านะคะ เขาก็พอมันชำรุดเขาก็จะ ทุบอันที่มันผุออกแล้วก็ อืม ตกแต่งใหม่ แต่ให้เหมือนเก่า
Metzgerei.
เน่
Butcher.
<laughs> ไม่มีคนขายค่ะ สมัยก่อนแต่จะเป็นร้านขายเบเกอรี่เออ นี่เราก็เดินขึ้นข้างบน โอเค ตรงนี้สวย ตอนนี้เราจะเดินเข้าป่าแล้วนะคะเพื่อน